เทคนิคการเลือกช่องทางการโปรโมทสินค้านะครับ e-marketplace ก็อย่างเช่น lazada นะครับ Facebook IG นะครับ YouTube TikTok นะครับ แล้วก็ Line My Shop Line My Shop เนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดที่อยากจะหาช่องทางโปรโมทเนี่ย Line My Shop เนี่ยผมคิดว่าน่าสนใจเลยแหละ คุณน่าจะลองไปศึกษาดู แล้วก็อีกอันนึงที่ผมอยากจะแนะนำร้านค้าเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณขายอยู่บน lazada นะ ก็คือ lazada Solution เรียกว่าการยิงโฆษณาบน lazada แล้วกันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการโปรโมทสินค้านะครับ ต่อมานะครับ เทคนิคโปรโมทสินค้าให้ได้ยอดขายเยอะ โปรโมทด้วยอะไรบ้างนะครับ ถ้าคุณขายอยู่บน lazada นะ คุณต้องจอยแคมเปญ ไม่ว่าจะเป็นเมกะแคมเปญ แคมเปญ A B C D อะไรว่าไปนะครับ คูปองส่วนลดร้านค้า อันนี้เป็นของที่คุณต้องมีนะ ลูกค้าบางทีดูปุ๊บ มีคูปองไม่มีคูปองจัดส่งฟรีมีไหมนะครับ Flexi Combo มีไหม Cashback หรือว่า Last Coin นะครับแล้วก็อันต่อมานะครับ การทำ Content ด้วยวิดีโอนะครับ ช่วยได้มากเลยนะครับ เพราะว่าบางทีลูกค้าแบบนึกภาพไม่ออกครับว่ามันประกอบยังไง มันติดตั้งอยู่ตรงไหนนะครับ มันทำงานยังไงนะครับ อันนี้วิดีโอคุณใส่ไว้ที่ URL นะครับ แล้วมันจะไปขึ้นหน้าแรกของ SKU ให้นะครับ เวลาลูกค้าคลิกเข้าไปมันจะเป็นวิดีโอก่อนแล้วก็ค่อยเป็นภาพนะครับ อันต่อมานะครับ การทำไลฟ์ทั้งใน Facebook แล้วก็ lazada นะครับ ใครยังไม่เคยทำผมแนะนำนะ ใน lazada มันมีให้ทำไลฟ์ได้ด้วยนะครับ ขายของใน SKU คุณเลยแบบคุณใส่ SKU ไหนไปลูกค้าจิ้มไปแล้วก็ลิงก์ไป SKU คุณได้เลย หรือการทำ Content ด้วยรูปภาพ ถ้าคุณมีสินค้าคุณได้สินค้าอะไรมาครบอะไรตามที่ผมบอกแล้วนะ คุณทำ Content รูปภาพนะให้ได้ครบทำให้ได้ละเอียดนะครับทำให้แบบลูกค้าแบบไม่ต้องมีคำถาม ถือว่าคุณแบบ perfect มากๆเลย เพราะว่าเป็นการลดการทำงานของทุกฝ่ายลงไปเลย เพียงแค่คุณอ่ะต้องตั้งใจกับ SKU อันเนี้ยตอนเริ่มต้นแค่นั้นเอง ลูกค้าจะมีคำถามถามเราน้อยมาก ลูกค้าเข้ามาดูว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อแค่นั้นนะครับ แล้วก็การยิงโฆษณาใน lazada ผมพูดไปแล้ว หรือว่าช่องทางต่างๆนะครับ แล้วก็การทำรีวิวก็สำคัญนะครับ ถ้าเรามีช่องทางการโปรโมทอื่นๆ เราอาจจะทำรีวิวเองก็ได้ จ้างเขาก็ได้นะครับ หรือให้เพื่อนคุณเองนี่แหละรีวิวให้หน่อย <laughs> พูดง่ายๆนะครับ เพราะสินค้าที่มีรีวิวเนี่ยมักจะขายได้ดีกว่าสินค้าที่ไม่เคยมีรีวิวเลย อันนี้จากประสบการณ์ผมนะครับ แล้วก็ยังมีช่องทางอื่นๆอีกมากมายนะครับ และต่อมานะครับ เคล็ดลับแอบดูสินค้าขายดีใน lazada มาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง เข้าไปที่วิเคราะห์ธุรกิจนะครับ เครื่องมือซ้ายมือของจอของคุณนะครับ คุณไปดูเลยนะครับว่าอันดับ 1 2 3 ในหมวดที่คุณขายมีใครบ้าง ที่ผมยกตัวอย่างมาคือเดือนธันวา คุณดูนะครับ วิเคราะห์ธุรกิจอันดับ top 30 ร้านค้านะครับ คุณดูนะครับ 1 2 3 เป็นใครบ้าง จริงๆ คุณดูได้ไปถึงจนถึง 30 เนี่ยแหละ จนถึงเนี่ยคุณเห็นมาหน้าละ10มันมี 3 หน้าก็คือ 30 คุณเข้าไปดูเลยนะครับ ร้านเนี้ยเขาขายอะไรบ้าง ราคาเป็นยังไงบ้าง มีกลยุทธ์อะไรบ้าง เราเอามาปรับนะครับ เนี่ยคุณเข้าไปดูเลยว่าร้านที่เขาขายดีเนี่ยเขาขายอะไรดี อันนี้คือ 1 เคล็ดลับนะครับ เป็น top 30 นะครับ ต่อมา top 50 สินค้านะครับในหมวดที่คุณขาย คุณลองดูนะ เนี่ยเดือนธันวา นะครับผมยกตัวอย่างมาให้คุณดู top 50 สินค้าในหมวดยานยนต์และอุปกรณ์ก็คือหมวดที่ผมขาย คุณดูนะ 1 2 3 เป็นอะไรบ้าง คุณไปดูสิว่ายอดการเติบโตเขาเป็นไงบ้าง บางคนนะครับเติบโตเป็น 9,000 กว่าเปอร์เซ็นต์คุณคิดดูดิครับเขาเติบโตมากขนาดไหน คุณหาสินค้าแบบเขาได้ไหม ถ้าวันนี้คุณเข้ามาดูคุณยังไม่สายนะ คุณจะดูของ LazMall ได้ก็ได้นะครับเนี่ยวงกลมหนุ่มสีเหลืองเนี่ย ถ้าคุณจิ้มไปที่ LazMall หรือ non LazMall ก็ได้ หรือจะดูสินค้าทั้งหมดก็ได้ คุณจะรู้เลยว่าถ้าเกิดคุณไม่ใช่ไป LazMall คุณอยากรู้ใช่ไหมว่า LazMall ขายอะไร คุณก็จิ้มเข้าไปดูก็ได้ แล้วมีตั้ง 50 ให้คุณเลือกนะ แค่คุณหาของมาขายให้ได้ 50 รายการที่เป็น top เนี่ย ถ้าคุณมาขายผมว่าคุณก็ขายได้เยอะแล้วนะ อันนี้คือเป็นเคล็ดลับเลยนะครับ ซึ่งคุณสามารถเข้าไปดูเป็นวันก็ได้ เป็นสัปดาห์ก็ได้ แต่ผมเลือกเป็นเดือนไง ถ้าเกิดคุณรู้เป็นวันคุณจะรู้เลยว่าวันนี้อะไรขายดี คุณแบบจดจดไปให้หมดเลย หรือทำไงก็ได้ที่คุณจะแบบเอาข้อมูลออกมาให้ได้ แล้วคุณก็ไปหาสินค้านั้นมาขายนะครับ ต่อมานะครับ การวิเคราะห์ธุรกิจก็คือ keyword นะครับ ผมก็มี top 50 keyword ที่เคยอธิบายไปแล้วนะครับว่าคุณเอา keyword พวกนี้เอามานะครับ แล้วก็ไปต่อยอดเอาว่าหมวกกันน็อกก็มีหลายยี่ห้อ มีหลายแบบนะครับ กล้องติดรถยนต์ก็มีหลายยี่ห้อ มีหลายแบบ คุณก็ไปลองดูว่า แต่คำพวกนี้ lazada รวบรวมข้อมูลมาให้คุณเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าคน search อะไรในหมวดคุณเยอะที่สุด เพราะงั้นคุณไม่ต้องไปมโนเอง lazada บอกให้คุณเรียบร้อยแล้ว คุณจะดูเป็นวันก็ได้เป็นอาทิตย์ก็ได้นะครับ มีอย่างหนึ่งสินค้าติดเทรนนะครับในหมวดที่เราขายนะครับ คือคุณไปดูว่าสินค้าติดเทรนของคุณเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ คุณก็ไปดูมา คุณสามารถหาสินค้าแบบเนี้ยมาขายได้ เท่านั้นยังไม่หมดนะครับ ถ้าคุณเข้ามาเนี่ยคุณเข้ามาที่เครื่องมือเพิ่มยอดเข้าชมนะครับ เนี่ยมันจะเขียนเลยว่าเพิ่มโอกาสในการขายดีนะครับ คุณมาดูมันจะมีเขียน แต่อันนี้มันเป็นสินค้าในหมวดของผมนะถ้าคุณไม่ใช่หมวดผมคุณไม่ต้องสนใจนะครับ แต่มันจะมีเขียนเลยว่าสินค้าที่คนค้นหาเยอะที่สุดยังมีขายไม่มากใน lazada นะครับ เขาก็บอกแล้วว่ามันยังมีขายไม่มากใน lazada ถ้าคุณเอามาเพิ่มเติมเนี้ยนะ บางทีอ่ะคุณจะได้ challenge เพิ่มด้วยคะแนนที่ผมบอกว่าคุณเก็บเอาไว้ดูในวิเคราะห์ธุรกิจได้ แล้วมันมีเพิ่มเติมนะครับ คุณลองคลิกไปดูให้สุดก่อนว่าเนี่ยไอ้ของพวกนี้คือของที่ lazada อยากได้ แต่มีคนขายน้อยนะครับ ถ้าคุณเอามาขายได้ผมรับประกันได้เลยว่ากว่าคนอื่นจะรู้สึกตัวคุณเก็บไปเยอะแล้วนะครับ